สวัสดีครับ เปิดรายการด้วยการอยู่บนรถอีกแล้ว วันนี้เราก็เป็นวันอาทิตย์ที่สบายๆ เราจะพาคนหนูดูปองไปเที่ยว วังปะหมอกับชาวแก๊ง
อืม
ก็แถวนั้นผมก็ไม่รู้มีกิจกรรมอะไรบ้าง อยู่แถวแถวเขาเขาละกำจังหวัดตราด
จังหวัดตราดอีกแล้วนะคะ
ตราด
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 เออ
เอ๊ะพูด อืมเดี๋ยวไว้เราไปดูกันว่า ตรงนั้นก็จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง กิจกรรมของชาวต่างจังหวัดแบบเรา ในตอนนี้มีความชิล มีความสนุกสนาน ไปแล้วจะ feeling ประมาณไหนจะแบบจะหม่นหม่นหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าแต่ผมว่าน่าจะสนุก
หม่นอะไรวะ หม่นคืออะไรก่อน
หม่นคือช่วงนี้ก็ไม่มีงานนะครับผม
อ๋อ
อืม
โอเค
โอเค ไว้ไปพบกันจุ๊กรูเหมือนเจ็ตสกีก่อนอะสิขับเทสลาเปิด autopilot แล้วก็ยิง พี่ชอบไปดักอะไรวะ ดักรถไฟ เวลามันจะมีขบวนที่มันมาต่อรถไฟอ่ะ
ผมเล่นไปตาเดียวเองเมื่อคืน
ปาปาระเบิดไฟเข้าไปในรถไฟอ่ะ
นี่นะคะ ก็มีน้องกรณ์ผู้ใจดี เอาเจ็ตมาให้เล่น jet ski แล้วนี่ก็เป็น jetsurf นี่นี่หน้าเจ้าของ วิธีการเอา jet ski ลง ลงอะไรอะที่นี่เรียกว่าแม่น้ำ
ลงปลาหมอ
วังปะหมอ
มีหินก้อนอยู่
อ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำ
สรุปมันเรียกอะไร
<laughs> แม่น้ำ เรียกว่าน้ำ อ๋อ มันเอาลงแบบนี้เหรอวะ
รถจะลงมา แต่ท่าไม่หายเลยดูพี่ก่อนเลย <laughs> ท่าแบบ
นี่นะบืดจำบืด
แต่ไม่อะ
บืดจำบืดบืดจำบืดเย่ลงไปแล้ว <laughs> เออ เย่ลงไปแล้ว เย่เย่ อะไรเดียว
แล้วมีที่ชาร์จแบตแล้วพี่ยืมหน่อย
โอ้โหเมื่อวานพี่ยืมเดียววันนี้เดียวยืมพี่ได้ไหมเดี๋ยวเอามาให้
เอาแบงค์
มีมีมีทุกอย่างแหละ สาวสวยของบ้านเพื่อนตราดนะคะ นี่ เธอกินโค้กเหรอ ใช่ไหมโค้ก
ใช่
โอเคไปแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียก jetsurf นะ
การการลองลองทำท่านั่งอยากถ่ายรูป
อ้าว อ้าวอยู่บนรถเหรอ เขาอยู่บนรถอ๋อนึกว่าเซิร์ฟใหญ่
สีขาวมาแล้วเพิ่งซัดแบบ
เฮ้
กินไก่ป่ะพี่
นี่ตัวนึงแล้วนะเมื่อกี้ไม่คือ
กินไก่ป่ะ
เสื้อแดงใช่ปะ
เออรถมันเป็นไรวะทำไมมันเร่งไม่ไป
มันไม่ได้ใช้ไก่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ไก่
หรือว่าเขาแค่ลองเชิญ
ไม่บา
พี่กรณ์กำลังสอนน้องเอนะคะ ว่าขึ้นไปเลยจะกลัวอะไรพี่ จะแค่เอาขาวางไว้ ขาขวาอยู่ข้างหน้าแล้วขาซ้ายก็อยู่ข้างหลัง เนี่ยแล้วก็งอเข่านิดนึงแล้วก็ปิดไปเลยอุ้ยเฮียเฮียเฮีย โอเคขึ้นไปก่อน ตอนนี้เอกำลังต่อสู้กับความโดดเดี่ยวอยู่นะคะ สู้ๆนะเอ เย็ด เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กรณ์ทำให้ดูนะครับ โอ้นอนไปก่อนนอนไปก่อน นี่นอนไปก่อน นี่นอนไปก่อนก็ได้นะ เออฝึกแบบนี้ก่อน กำกับโดยโค้ชกรนะคะ โค้ชกรโคตรโหด อย่าเพิ่งยืนโว้ยอย่าเพิ่งยืน ไปก่อนไปก่อน ยาวไปนะคะเฮ้ยยืนแล้วเว้ยยืนแล้ว เอ้ยเออ
กำลังไปเด็กสอง สิบคนครับ เพราะว่าพี่พี่เดียวนอนคนเดียวพี่เอ็มนอนคนเดียว สิบนับละสองสี่หก แปดสิบ
พี่ป้องเก้าอี้ไปไหนอะ
อยู่
เธอแค่มองไม่ได้หรอกให้มองอย่างเดียวไม่ได้หรอกพบคนโดนใจอย่างเธอเธอไม่คุยกับเธอฉันเสียดายของโอ้เสียงไม่มีวันนี้เพลง
ไม่ตอบเราเนี่ย
ตอบแล้ว
ต้องไปคีย์ดีสวยเลยเหรอ